เป็นงานเลี้ยงที่สำเร็จอย่างงดงามจริงๆ การปล้นเป็นแค่เรื่องรอง แต่ถ้าไม่รีบคิดชื่อแล้วก็ แล้วชาวบ้านพวกนั้นจะเต็มใจเชื่อฟังเธอได้ยังไง แต่ทำไม ถึงคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นกันล่ะ แม้แต่หุ่นลองเสื้อพวกนี้ก็ยังทำได้ง่ายๆไม่ใช่หรือไง <laughs> ฟังให้ดีนะ กฎเกณฑ์ ฐานะ ระเบียบ ตำแหน่งของทุกคน ทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าเธอเกิดมายังไงแบบไหน แต่ฉัน จะเป็นคนกำหนดให้เองล่ะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดเชียวล่ะ เรื่องครอบงำคนอื่นนะ มันทำเพราะว่ามันจำเป็นหรอกนะ <laughs> ใช่แล้ว แต่บางที มันก็สนุกดีนะ